ลอยแล้ว สุดยอด ไอ้ยางระเบิด ใจเย็น ร้อยหนึ่งสมบูรณ์
ครับ ตั้งแต่เริ่มบูรณะรถคันนี้เป็นครั้งแรก ตั้งแต่ดึงรถออกจากใต้ต้นม่วง หลังจากที่จอดมาหลายปี นำรถมาจอดรอซ่อม ยกเครื่องลง ทำการเช็คอะไหล่ส่วนที่เสียและชำรุด เปลี่ยนอะไหล่ช่วงล่างทั้งหมด เปลี่ยนอะไหล่เกี่ยวกับเบรกนะครับ วันนี้เราเดินทางมาถึง อี พี สี่ แล้ว ฝากเพื่อนๆติดตามและรับชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย และวันนี้ อี พี สี่ เราจะทำการทดสอบวิ่งเป็นครั้งแรก เช็คดูว่ามีส่วนไหนที่บกพร่องบ้าง ยังไงฝากเพื่อนๆติดตามและรับชมด้วยครับ
ครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมรถโฟล์คสายชิว DIY วันนี้น้องแตงโมก็ถึงขั้นตอนการไล่ลมเบรกแล้วนะครับ นะเครื่องติดเมื่อกี้ไปทดลองวิ่งแล้ว นะครับก็ รู้สึกว่าเบรกยังห่างนะฮะเดี๋ยวยังไงก็ ฝากติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆนะครับ
เราก็มาถึงขั้นตอนการไล่ลมเบรกนะครับนะฮะหลังจากที่แล้วเราไล่ไปแล้วหนึ่งรอบนะเบรกมีลมค้างก็เลยทำการไล่ใหม่ อันนี้ก็คือปั๊มลมตัวใหม่นะครับนะปั๊มหม้อลมเบรก นะครับทำการไล่ลมเบรกเปลี่ยนสายอ่อนจาก อี พี สาม นะครับนะ เปลี่ยนสายอ่อนแล้วเปลี่ยนคาลิปเปอร์เบรกแล้วเปลี่ยนผ้าเบรกหน้าหลัง นะครับวันนี้เราก็ ถึงขั้นตอนการจะออก test รถเป็นครั้งแรกนะฮะล้อหมุนเป็นครั้งแรก นะครับนะฮะนี่คือการไล่ลมเบรกล้อหลัง นะครับและนี่ก็จะเป็น ช่วงล่างของเครื่องนะฮะของผมจะมีจุดย้อยอยู่นิดนึงซึ่งเป็นเรื่องปกติของรถโฟล์คนะฮะน้อยคันนักนะที่จะไม่ย้อย นะครับนะแต่ของผมถือว่าหยดน้อยมากนานๆจะมีจะเห็นซึมออกมาสักทีนึงนะครับนะฮะช่วงล่างโดยรวมผมก็ถือว่าโอเคนะฮะไม่ผุ ลูกยางเพลาขับหลังก็ยังโอเคนะฮะนี่ก็คือสภาพโดยรวมของเครื่องยนต์ นะครับวันนี้เราก็จะทำการ ออก วิ่งเป็นครั้งแรกนะจะได้เช็คว่ามีปัญหาจุดใดบ้างนะครับนะฮะ ชมกันไปเรื่อยๆบรรยากาศโดยรวมวันนี้มาถึง อี พี สี่ แล้วนะครับฝากเพื่อนๆติดตามและรับชมกันไป ยังไงเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับอันนี้ก็คือปั๊มลมเบรกตัวใหม่นะครับนะก็คือเป็นของ Mitsubishi Garage นะฮะ รถโฟล์คนะฮะถ้าปั๊มลมเก่าพังนะครับหม้อลมเก่าพังก็คือสามารถใช้ หม้อลมเบรกรถญี่ปุ่นทดแทนได้ของผมเป็นหม้อลมเบรก Mitsubishi Garage ชั้นเดียวนะฮะก็เอาอยู่แล้วนะครับนะ อ่านี่ครับ ผมไม่ได้ย้ายกระปุกเติมน้ำมันขึ้นไปข้างบนนะฮะเพราะรู้สึกว่า มันยุ่งยากนะฮะถ้ารถเราเบรกไม่รั่วน้ำมันก็จะไม่พ่องหายไปไหนนะครับอันนี้คือขั้นตอนตั้ง เบรกหลังตั้งสายเบรกมือนะครับอันนี้ก็คือยอยเกียร์นะครับนะอีกส่วนหนึ่งที่ผมบอกว่าเกียร์มันเข้ายากนะฮะนี่เลยครับยอยเกียร์ตัวนี้ครับเป็นวัสดุสี่เหลี่ยมสองชิ้น ราคาไม่แพงนะครับนะเปลี่ยนง่ายเปลี่ยนเองที่บ้านก็ได้นะครับใช้กุญแจ ปากตายเบอร์แปดขันออกนะครับแล้วก็เปลี่ยนทดแทนเข้าไป ราคาหลักร้อยนะฮะยอยเกียร์ตัวใหม่นะครับนะนี่แหละครับแล้วเราก็เปลี่ยนเสร็จแล้วก็ถึงขั้นตอนการทดสอบวิ่งแล้วครับ
วิ่งครั้งแรกครับผม โดยช่างแปะกระเฉดครับ ยอด
ยางบวม
<laughs> ยางบวมนะ ดิ่นดิ้ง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 เลย ว้า ล้อหมุนครั้งแรกครับจอดนาน สามสี่ ปีมานี่ลองแล้วครับ
เบรกอะ
ยอดครับสุดยอด
ยอดเลยครับยางนะครับ
สุดยอดยาง <laughs> ยางเด้งดึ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 ง ต้องไปโดนเปลี่ยนยางอีก อ้าว อ้าววิ่งแล้วครับวิ่ง
โอ้ยร้อยแล้ว โอ้ยร้อยแล้ว
สุดยอด
ไอ้ยางระเบิด
ใจเย็น
ร้อยหนึ่งสมบูรณ์
ครับแล้วก็จบไปแล้วกับการทดสอบวิ่งนะฮะ นะนี่คือ อะไรส่วนต่างๆที่ผมเปลี่ยนไปนะครับนะหลังจากนี้ เมื่อนำรถออกจากอู่แล้วเราก็จะไปทำการเปลี่ยนยางนะครับนะฮะยางอายุเกินสิบปีแล้ว นะครับนะหลังจากที่ทำยางเราก็จะ ทำการทดสอบวิ่งไปที่ต่างๆดูซิว่ามีปัญหาอะไร นะครับแล้วจากนี้ก็จะถึงสถานีต่อไปก็คือการทำสีนะครับยังไงฝากเพื่อนๆติดตามและรับชม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยฝากรับชม อี พี ต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ